สวัสดีค่ะเพื่อนๆกัลยาณมิตรทุกคนนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะวันนี้หวังว่าทุกคนคงจะสบายดีนะคะ วันนี้ก็จะพาไปเดินชมหมู่บ้านที่อยู่อีกวันหนึ่งนะคะ กับบรรยากาศดีๆค่ะ ไปกันเลยค่ะ โอเคนะ นี่ก็จะพาชม หมู่บ้านนะคะ อันนี้เป็น ห้องสมุดประจำหมู่บ้านนะคะ นี่ค่ะ เป็นห้องสมุดประจำหมู่บ้าน แต่วันนี้เขาปิดนะคะ เพราะว่า ปิดช่วงโควิดเนี่ยค่ะ อะไรก็ปิดหมดนะคะนู่นร้านตัดผม ปิดนะคะ ปกติจะเงียบนะ แต่ช่วงนี้รู้สึกว่าจะมีคน ออกมา That pretty flower over there. ก็จะเป็นตัว หมู่บ้านที่อยู่ ก็ไม่ไกลจากบ้านนะ
Straight up, yeah?
Yeah, go to the Church Way and Cromwell Park. คาเฟ่ร้านค้าต่างๆก็ปิดหมดนะคะ นี่ค่ะ ที่เป็นคาเฟ่เขาก็ปิด เป็น ก็มีร้านต่างๆ นี่จะเป็นร้านอาหารอินเดีย เป็นร้านอาหารอินเดียนะคะ ก็จะเป็นร้านอาหารจีน เป็นร้านขายของชำ ร้านไก่ทอด Cross here, Daddy.
Huh?
ตรงที่มีรถขาวๆจะเป็นร้านเบเกอ รี่
Oh, straight up.
Yes.
Cool.
Check the road.
I'll check the road. Yeah, it's concrete.
Okay. มันจะเป็นร้านเสื้อผ้ามือสองนะคะ ที่เราเอาเสื้อผ้ามาบริจาคบ่อยๆค่ะ <laughs> Dog
I shouldn't be doing that. You get done for that.
<laughs> นี่เป็นร้านขายผ้าม่าน กับ พรม
There's no windows open, anything.
There must be him there.
อ๋อ แล้วก็ new shop open
No, listen.
อ๋อ facial everything นี่จะเป็นร้านตัดผมชายนะคะ ปิดหมดนะคะ
The eyes.
Hi.
It's the eyes.
Yeah, they just new open
That's right, we get it can't open.
Yeah, but I know they just อ๋อ เป็นร้านอาหารอินเดียอีกร้านหนึ่งนะคะ นี่ก็จะเป็น Post Office เป็นไปรษณีย์นะคะ แต่ว่าปิดนะคะ ปิดช่วงโควิด ไม่ได้เปิดทำการ ก็จะเป็นร้านอาหารจีนอีกร้านหนึ่งนะคะ อยากให้ดูต้นอันนี้มากเลย ต้นไม้นี้สวยมาก
Doctor.
ต้นดอกนี้นะคะ สวยมากๆเลย
No, I want to walk it though.
ค่ะ ดอกสีชมพู ให้มองขึ้นไป นะคะ ค่ะ นี่ก็เราก็จะถึง park แล้วนะคะ เรียกว่า Cromwell Park นี่ก็จะเป็นโรงเรียน Cromwell ค่ะ เป็นโรงเรียนสำหรับเด็กมัธยม ที่นี่นะคะ ลูกสาวก็เรียนที่นี่ค่ะ โรงเรียนของลูกสาว นี่นะคะ เป็นโรงเรียนของลูกสาวค่ะ เป็นโรงเรียนมัธยม ค่ะ เดี๋ยวเราก็จะมา park กัน เป็นที่เดินออกกำลังกาย park นี่จะใหญ่ โคโรนาไวรัส อ๋อ นี่ก็จะมี
Suppose they let you in.
แผ่นสีเหลือง
Suppose they're letting you in, to be honest with you.
Of course they do is
No, there's a lot of people going in the park.
park you can't stop people walk park exercise isn't it? Park นี่จะใหญ่มากเลยค่ะ
Oh, it's a playground you're not allowed in, isn't it? Yeah. Sorry, I forgot.
นี่จะเป็นรถของ ทาง council นะคะ เขามา ตัดหญ้า ที่สนาม ถ้าบ้านเราเขาเรียกว่าอะไรนะ สวน เหรอ สวนหรือเปล่า นี่เรียกว่าเป็น park นี่ก็จะเป็นเด็ก แต่ว่าวันนี้ ช่วงนี้เขาปิดสำหรับไวรัสนะคะ เนี่ย ปิดไม่ให้เข้าล็อกประตูไว้เลย ให้ออกมาเดินออกกำลังกายอย่างนี้ได้ This big tree ต้นไม้นี่ใหญ่มากแล้วค่ะต้นนี้ ร่มรื่นนะคะ เราเดินไปนู่นไกล ถ้าไม่ติดว่าไวรัสนะคะ เด็กอากาศดีๆแบบนี้ช่วงหน้าร้อนเด็กจะเต็ม เด็กจะมาเล่นที่ park นี่เต็มเลยค่ะ You tired now?
Yeah, shouldn't really sit here, really, but it's warm.
ต้นไม้ร่มรื่น นี่ก็จะเงียบ เขาปิดไม่ให้เข้าไปเล่น แต่ว่าเราเดินออกกำลังกายอย่างเงี้ยได้นะคะ พาน้องหมามาเดิน
I took the zip wire down.
<laughs>
I don't think.
เป็นสนาม จะล็อกไว้หมดเลยที่ของเล่นที่เป็นบาสเกตบอล สนาม บาสเนี่ยเขาจะปิดล็อกไว้หมดเลยนะคะ กว้างมากค่ะน้อง
Beautiful, isn't it?
อือฮะ โอ้ that the flower nice ดอกนี้สวยมากเลยค่ะเนี่ย เป็นช่อโอ้โห smell nice as well
Let's see.
ดอกเนี่ยช่อสีม่วงๆเนี่ยหอมมากเลยค่ะ สวยมากเลยอะ
Hello. Yeah, I mean, it should be in town about 5, it should. 66.
นะคะ
Yeah. Next to Flag Glass Hill.
กว้างมากนะคะ
Oh, I know where you bought the
ที่เราเดินมาจากตรงนู้น เราเดินมาจาก ตรงนู้นนะคะ
guest house.
ทางเข้า
Yeah, all right. Oh, it might be just a little bit after, so be about 5 past.
เป็นรถตัดหญ้านะคะ
66 there, 5. Yeah, no problem. All right, see you later.
ในนู้นนะคะ ในนู้นมันจะมีม้าอยู่เขาเลี้ยงม้าอยู่ค่ะ
All right, one job. I'll get back in town.
ใช่
Molly.
That one moment เนี่ยค่ะเนี่ย ที่ คนไทย ที่คนไทยเขาเรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่งนะคะ แต่ดิฉันไม่เคยกินหรอกค่ะเนี่ย แต่จะเก็บมาให้ดูเฉยๆนะคะ
And it's a weed.
Thai people they eat that
Yeah, well, you don't want to eat that because dog might weed on.
ค่ะ คนไทยที่นี่เขาเอาไปใช้ดอง คนไทยบางคนนะคะ ไม่ใช่ทุกคน อย่างดิฉันเองก็ไม่กินนะคะ <laughs> เขาบอกว่ากินได้อยู่แต่ก็ไม่กล้า
Oh, I'll put it there now, hips.
เรียกว่าผักเสี้ยนฝรั่ง นะคะ
<laughs> Go on, no hips.
เป็นต้นไม้ใหญ่ๆโอ้ พอเข้าไปเป็นป่าเข้าไป เสียงนก ร้อง กว้างมากค่ะ สนามหญ้าอันนี้
Should we go over grass?
No, we walk there. It's wet, guys.
Not wet. I don't know what he wants. Probably cancelled it. Can't have it, anxiety today.
โอเค เราก็เดินมา
Try and chill before I go down to
เกือบรอบหมู่บ้านแล้วนะคะ นี่ก็จะถึง park หรือสวนสาธารณะ ใกล้บ้านแล้วนะคะ ดู สังเกตดูพื้นนะคะ มันจะมีดอก
Nanny.
ไม้เล็กๆ สวยงามมากเลยค่ะ ไม้ดอกมันก็สวย โอ เค
Go on then. Eat and drink.
นี่นะคะ Look at this flower.
Yeah, daisy, yeah.
ดูดอกไม้นะ ตามพื้นน่ะ ช่วงฤดูร้อนที่นี่จะสวยมากค่ะ
Dandelion.
มัน นะประดับพื้นให้สวยงาม ดอกอันนู้นก็สวย นี่ก็จะเป็น มันจะมีพวกต้นบลูเบอร์รี่ ที่เป็นสะพานเล็กๆ นี่เป็น เถาบลูเบอร์
Oh, I did wonder where you are.
รี่ มันยังไม่ออกลูกนะคะ ค่ะ
<laughs> Can you see it?
เมื่อกี้เราผ่านมาจากตรงนู้น เดินมาตรงนู้นนะคะ นี่ก็จะเป็น park ที่ ใกล้บ้านนะคะ ห่างจากบ้านประมาณ1 นาที ทุกปีเดือนมิถุนาเขาจะมี งานเทศกาลประจำหมู่บ้านแต่ปีนี้ไม่มี เพราะมันเป็นไวรัสนะคะเขาไม่ให้ชุมนุม ไม่ให้มีงานรื่นเริง No festival that this year. เดินไปแล้วร้อน ถอดเสื้อกันหนาว ละ
Would have been next month, wouldn't it?
น้องหมาก็ร้อนละ เขาเป็นหมาพันธุ์เล็กอะค่ะ เดินไกลไม่ค่อยไหว แล้วอีกอย่างหนึ่งถ้าอากาศร้อนอย่างนี้พื้นมันร้อนไง ทำให้ฝ่าเท้าเขาเนี่ยอาจจะ ไหม้นะคะ ตรงนู้นก็จะเป็นทุ่งนา สนามเด็กเล่นเขาจะปิดประตูล็อกไว้หมดเลยนะคะเนี่ย เพราะว่า นี่นะคะ เขาจะมี ป้ายเตือนไว้แล้วล็อกประตูไว้หมดเลยไม่ให้เข้า เด็กๆน่าสงสารเด็กๆนะเขาอยู่บ้านไม่ได้ออกมาเที่ยวเล่นอากาศดีๆแบบนี้ แต่ถ้าคนไหนที่เขามีสวน ในบ้านเขามันก็โชคดีไปเด็กก็เล่นในสวนได้แต่ถ้าคนที่เขาอยู่ อพาร์ตเมนต์อย่างเงี้ยมันไม่มีสวนเด็กก็ต้องอุดอู้อยู่แต่ในห้อง ในบ้าน โอเคค่ะ ก็จะถึงบ้านแล้วนะคะ บ้านก็จะอยู่ตรงนี้ค่ะบริเวณนี้นะคะ โอเค นี่มีดอกไม้ข้างทางมาฝากนะคะ ค่ะสำหรับคลิปนี้ก็ ต้องจบเพียงเท่านี้นะคะ ขอให้กัลยาณมิตรทุกคนจงมีแต่ความสุข สมหวังดังบัวบานนะคะ สำหรับวันนี้ บ๊ายบายค่ะ